เดี๋ยวจะขับรถไปเอาไปหาหมอแล้วเอ้ย
นอกจากเราจะรักชีวิตตัวเราแล้ว เราก็ต้องรักชีวิตลูกเราด้วยค่ะในการที่ ให้ลูกเราไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ
เป็นยังไงคะรู้สึกยังไง หือ
ตอนนี้ปอดดูไม่ดีนะครับ เห็นปะไม่เห็นอะไร
สวัสดีค่ะ พบกับช่องเปปป้าพัชนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันว่างของพัดและพัดก็อยากจะมาแนะนำสมาชิกภายในบ้านของพัดนะคะ นั่นก็คือน้องชาวเดอร์และน้องโชแปงค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าน้องชาวและน้องแชงนะคะ น้องเป็นแกสบี้นะคะ วันนี้พัดจะพาไปตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
น้องชาวน้องแชงตอนนี้นะคะ น้องชาวกับน้องแชงก็ได้อยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขับรถไปเอาไปหาหมอแล้วเอ้ย ตัวผู้ทั้งคู่นะคะ
วันนี้นะคะรับบทแม่เลี้ยงเดี่ยวไปส่งลูกไปตรวจสุขภาพนะคะ นอกจากเราจะรักชีวิตตัวเราแล้ว เราก็ต้องรักชีวิตลูกเราด้วยค่ะในการที่ ให้ลูกเราไปตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ จริงๆพัดก็ พาไปตรวจสุขภาพประจำปีแบบนี้ทุกๆปีอยู่แล้ว เพราะว่าสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่พูดไม่ได้ ถ้าอย่างเป็นคนอย่างเงี้ยยังพูดได้ว่าฉันเจ็บตรงนี้ฉันมีอาการอย่างนี้อย่างนี้แต่สัตว์มันพูดไม่ได้ เพื่อจะได้รู้ว่าเขามีอะไรที่ เราต้องระวังบ้างนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ พัดก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โรงพยาบาลพนาลัยค่ะ เป็นโรงพยาบาลที่น้องชาวน้องแชงมาตรวจสุขภาพเป็นประจำกับที่นี่นะคะ
และตอนนี้นะคะ พัดก็พาน้องชาวและน้องแชงมาถึงโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พัดนัดกับคุณหมอเบนเอาไว้ ไปกันค่ะ พาน้องไปตรวจสุขภาพกัน
พร้อมยังคะสุดหล่อ
แม่หาผมไม่ไปหาหมอได้ไหมหาผมกลัว แม่หา
เออ เออ ไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่นี่
ไม่กลัวรู้ไหม เป็นยังไงคะรู้สึกยังไง กลัวกลัว สงสัยจำกลิ่นได้ค่ะ
จิ แต่วิตามินเนี่ยให้แบบตลอดเลย
ไม่น่าโอเค
ไปเอ็กซเรย์นะคะ
พัดว่าทางโรงพยาบาลสัตว์พนาลัยเขามีการจัดการและอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมากๆ โดยเฉพาะคุณหมอที่ชำนาญในเรื่องของสัตว์exotic และที่นี่ยังเป็นอีกที่หนึ่งที่เคยช่วยชีวิตน้องชาวเอาไว้ด้วย คุณหมอและพี่ๆผู้ช่วยใจดีและเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงมากๆ พัดเลยวางใจที่พาเด็กๆมารักษาหรือตรวจสุขภาพที่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอเบน
สวัสดีครับ
<laughs> ผลน้องเป็นไงบ้างคะ
เขินกล้องนะเนี่ยบอกเลย เดี๋ยวให้ดูอันนี้ผลฟิล์มชาร์เดอร์ก่อน ถูกไหมอันนี้ชาร์เดอร์เนี่ยต้องบอกว่า
ค่ะ
ปกติเวลาเราเอ็กซเรย์ตรวจสุขภาพเนี่ยเราจะเอ็กซเรย์2ฟิล์มนะครับก็คือจะเป็นฟิล์มฝั่งที่เป็นด้านข้างเนี่ยบนล่างล่างบนเนี่ยครับก็คือนอนหงายกับท่าตะแคงข้างเพื่อจะประเมินภาพรวมภายในร่างกายของเขาเนี่ยต้องบอกว่าฟันค่อนข้างสวยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในกรณีของ แกสบี้เนี่ยการงอกของฟันก็จะออกแนวข้างเขาจะไม่ได้งอกตรงเหมือนลูกกระต่ายดังนั้นเนี่ยการเอ็กซเรย์เนี่ยอาจจะบอกได้ประมาณสักราวๆสัก
ค่ะ
50% อีก 50% เนี่ยตอบไม่ได้จำเป็นต้องอ้าปากแล้วก็ตรวจช่องปากด้านใน
อืม
ซึ่งปกติเราก็จะเปิดปากตรวจอยู่แล้วซึ่งทั้งคู่ปกติดีนะครับไซนัสกระดูกปอดทุกอย่างถือว่าดูดีนะครับ
ค่ะ
กระดูกคมทุกอย่างเลยแต่อื่นดูปกติดีนะครับกระดูกกระเดี่ยวสะบ้าทุกอย่างสะโพกทุกอย่างปกติหมด
ค่ะ
อวัยวะภายในเนี่ยลำไส้ทุกอย่างปกติในแกสบี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเอ็กซเรย์มาอย่างเงี้ยต้องบอกว่าประมาณสัก let's say สักประมาณ 70-80% เลยฮะเขาจะเห็นแก๊สในกระเพาะอาหารเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้ต้องเสริมเพิ่มอะไรไปไหมคะ
ไม่น่ามีอะไรนะครับก็เลี้ยงดูปูเสือปกติเลยคนนี้อายุเท่าไหร่นะ
น้องชาวอายุประมาณจะ 3 ขวบ
ชาเดอร์เท่าไหร่ 3 ขวบนะโอเคกระดูก อื่นๆก็ดูปกติหมดเลยครับปอดเปิดเคลียร์สะอาดสวย
ค่ะ
ไม่มีอะไร น้องแชงนะครับคนเนี้ยลักษณะฟันเนี่ยอาจจะดูไม่สวยเหมือนอีกคนหนึ่งคนนี้กินเก่งปะ
กินเก่งค่ะ
เหมือนกันเนาะเนี่ยครับเขาจะมีแก๊สในกระเพาะเหมือนกันเลยเห็นปะเราจะเห็นลักษณะแบบเป็น
อืม
bulking อย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม
แต่คนนี้ปอดดูไม่ดีนะครับเห็นปะไม่เห็น alignment ของ เห็นปอดปะปอดแย่มากเลยไม่เห็น
ใช่ค่ะ
alignment หัวใจแบบตัวเมื่อกี้ ถือว่าดูผิดปกติมากนะครับแล้วก็อาจจะดูแปลกประหลาดคนเนี่ยจำเป็นต้อง perform มากกว่านี้หมายถึงว่าต้องลองดูว่าเราอาจจะ clinical trial เรื่องของการรักษาให้ยาไปก่อนแล้วลองดูว่ามีโอกาสที่จะฟื้นไหมคนนี้ที่ผิดปกติอันนึงคือหัวไหล่เขาหลุด
หัวไหล่
ใช่ใช่เนี่ยเบ้าเขาอย่างเงี้ยอันนี้เขาหลุด
อืม
เลยถามว่าเดินปกติไหมเนี่ย <laughs> เดินปกติใช่ไหมอาจจะหลุดมานานนมเนแล้วก็กลายเป็นข้อใหม่แล้วเนี่ยลองเทียบกับภาพเก่ากัน
ค่ะ อ๋อ
ภาพเก่ายังไม่หลุด
อ๋อที่ตอนแรกที่มา
ใช่ที่เคยตรวจสุขภาพยังไม่หลุด
อืม
ดูวันนี้ เรียบร้อย มีปอดมีหัวไหล่เนาะของคนนี้
ค่ะ
นะครับอื่นดูปกตินะครับไม่มีอะไรลำไส้ทุกอย่างดูดีเนียนกว่าตัวเมื่อกี้ก็แปลว่าคนนี้เขากินน้ำได้โอเคกว่านะครับสะโพกเบ้าล่างปกติดีสะบ้าทุกอย่างปกติหมดครับ
อืม
นะครับกระดูกกระเดี่ยวทุกอย่างดูปกติหมดไม่มีอะไรผิดปกติจริงๆอาหารเม็ดอะไรพวกนี้ก็ให้กินได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำเพราะว่าไม่งั้นเขาจะกินแต่หญ้าแล้วพอกินแต่หญ้าแห้งอย่างเดียวเยอะๆอ่ะเขาก็จะเริ่มขาด
ค่ะ แต่เคยคุณหมอเบนคือเคยอ่านมาอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าให้กินหญ้ามากกว่าดีกว่าอาหารเม็ด
ไม่ใช่ครับเอาใหม่ครับคือไปพูดแบบนี้เดี๋ยวคนอื่นจะเข้าใจผิดคำว่ากินหญ้ามากกว่าอาหารเม็ดหมายความว่าอย่างนี้ฮะสัดส่วนในปริมาณอาหารเช่นวันหนึ่งทั้งวันน่ะถ้าแม่มีหญ้าให้กินตลอด24ชั่วโมงโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่อาหารเม็ดควรมีให้กินบ้างเพราะว่าในหญ้ามันก็จะขาดพวกกรดอะมิโนโปรตีนบางอย่างอยู่แล้วถูกไหมเราก็ต้องใช้อาหารเม็ดเนี่ยในการให้เพิ่มเติม
ค่ะ
ลองนึกถึงเด็กที่กินแต่หญ้าอย่างเดียวดิเอาอะไรไปโตครับมันก็จะไม่ได้มีโปรตีนอย่างอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าในหญ้าเนี่ยโปรตีนยังไงก็ไม่ได้มีเยอะมากพอที่ทำให้เขาแข็งแรงหรือว่าไปใช้ในการสร้างขนดูแลผิวหนังไง
อืม อืม ค่ะ
แต่คำว่าที่บอกว่า หญ้าควรกินมากกว่าเนี่ยก็คือให้กินมากกว่าไม่ได้ให้กินน้อยกว่า
ค่ะ
เข้าใจความหมายผมปะแต่ไม่ได้ไม่ให้กินอาหารเม็ด
เข้าใจค่ะ
จริงๆผมว่าอย่างของพวกแกสบี้เนี่ยเขาจะมี dynamic เรื่องของฟันไอ้เรื่องอื่นๆผมว่าไม่ค่อยน่ากังวลนะแต่เรื่องหลักๆที่น่ามีปัญหาเลยก็คือเรื่องฟันดังนั้นเนี่ยฟันอาจจะต้องขอให้มีการตรวจสุขภาพทีหน่อยบางคนถ้าบ้านไหนที่แบบเลี้ยงได้ดีๆแล้ว 6 เดือนครั้งก็ดีเพื่อมา
ค่ะ ค่ะ
recheck หน่อยว่าฟันที่เราเลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดีโอเคไหมแต่ถ้าแบบบ้านไหนที่น้องมีพฤติกรรมอย่างเช่นพวกแบบกินแต่อาหารเม็ดไม่ยอมกินหญ้าเลยหรือแบบเลือกกินมากๆหญ้ากินน้อยมากแบบกินได้ไม่ถึง
อืม อืม อืม
20-30% พวกเนี้ยเราเดาได้นะว่าอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฟัน
ค่ะ
ไอเนี่ยควรพามาแบบถี่หน่อยเช่นอาจจะสัก 2-3 เดือนครั้งไงครับแกสบี้นี่เรารู้เลยใครที่เลี้ยงแกสบี้มาไม่เคยป่วยโรคปอดนี่ผมว่าน่าจะไม่เคยเลี้ยงแกสบี้
อืม
ถ้าใครเลี้ยงแกสบี้ต้องเคยสัมผัสความป่วยจากปอด
อืม หลังจากที่เป็นปอดเนี่ยอาหารการกินก็คือกินปกติ
ปกติเลยครับไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันแนะนำปริมาณแกสบี้อ่ะถ้าได้รับวิตามินซีที่เหมาะสมเนี่ยแนะนำอยู่ที่ประมาณสัก30มิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ อ๋อ
บวกลบประมาณจริงๆเขาได้จากอาหารเม็ดจากอะไรอยู่แล้วไงแต่เราก็เลยว่าอ่ะก็ top up คราวนี้มันโชคดีตรงที่ว่า
เขาชอบ
มันโชคดีตรงที่ว่าของคนที่มันแบบความเข้มข้นประมาณ25มิลลิกรัมก็เลยเอ้ยโอเควันละเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่อย่าไป top up เยอะเพราะบางทีเดี๋ยวพอเลือดมันเป็นกรดอะไรเงี้ยมันกินวิตามินซีมากเกินไปบางทีมันบางตัวชอบเป็นนิ่วนะสบาย
และวันนี้ภารกิจของพัดก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ พัดอยากให้ทุกคนหมั่นดูแลสุขภาพน้องๆ โดยการที่พาน้องมาตรวจสุขภาพกันนะคะ พัดบอกเลยว่าคุณหมอที่นี่เก่งทุกท่านเลย แถมยังใส่ใจในการรักษามากๆ ยังไงแล้วหากใครมีข้อสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพัดจะมาตอบในทุกๆคำถามเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย